สวัสดีครับ ส่งงานนะครับนิสสัน big m หนึ่งคันนะครับ วันนี้ สวัสดีครับพี่เจ้าของรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ มาจากที่ไหนครับเนี่ย เดี๋ยวพี่เชิญพี่เลยครับ
มาจาก
มาจากที่ไหนครับ
มาจากแหลมฉบังชลบุรีครับ
แหลมฉบังเลยนะครับมาถึงนี่เลยไกลไหมครับพี่
ครับผม ก็ประมาณเก้าสิบโลครับ
เก้าสิบโลนะอ่าระยะทางเทียบกับเวลาที่มันรอคอยช่างเนี่ย ถือว่าคุ้มค่าไหมครับ
คุ้มครับคุ้มครับ
คุ้มนะ
ครับผม
การทำงานของช่างเป็นยังไงบ้างครับพี่
อ๋อดีมากเยี่ยมครับ เก็บ
นะการเก็บงานนะครับ
เก็บเก็บงาน เก็บงานดีมากครับ หาที่ไม่หาที่ติไม่ได้ครับ ปกติเหมือนเดิมเลยครับ
เหมือนเดิมเลยนะพี่ลองเหยียบดิครับมีอะไรเกะกะเท้าไหม
เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีครับไม่มีครับ ปกติหมดครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ
นะครับ แล้วการหมุนพวงมาลัยล่ะครับพี่
พวงมาลัยจากจากปกติต้อง แบบนี้ <laughs> เมื่อเมื่อเมื่อตอนก่อนนะจะเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้
ต้องโหนนะฮะ
ตอนนี้ไม่ต้องสบายแล้วครับเนี่ย
นะฮะอันนี้ลองลองขับขี่ดูหรือยังครับ
ลองแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับเวลาไปขับขี่
โอเคครับ
ดีนะ
ครับ
นะครับ การคืนพวงมาลัยการหมุนคืนนะครับ
หมุนคืนถ้าถ้าถ้าหักหมดก็จะคืนจะตีคืนอยู่ แต่ถ้าเราหักไม่มากมันก็เราต้องใช้มือช่วยหน่อย
นะฮะก็นิดหน่อยมันก็เป็นธรรมดาของรถอยู่แล้ว ถ้าถ้าเลี้ยวน้อยๆนะฮะเพราะว่า เวลาเลี้ยวน้อยมันขึ้นอยู่กับแรงส่งของคันเร่งด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าหักสุดก็ยูเทิร์นคืนดีปกตินะครับ
ครับ
นะครับ โอเคครับพี่มีอะไรอยากจะบอกชาว big M ไหมครับพี่
ก็คนไหนที่เป็นยังไม่เอ่อเป็นธรรมดาอยู่ก็มาติดตั้งได้ครับ
นะครับ ขอบคุณพี่เอ่อพี่อะไรนะครับ
ที่จีรศักดิ์ครับ
พี่จิรศักดิ์จากแหลมฉบังนะครับ โชว์ให้ดูหน่อยครับ มือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับ ดีนะครับ
ครับ
คันนี้ล้อใหญ่ด้วยนะครับ อ่า หมุนเลยครับนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่จิรศักดิ์
ครับ
ครับพี่สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ